แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ ก็ได้ฤกษ์ยาม ฤกษ์หามยามดี การเปิดวงของหมอลำซิ่งของพ่อจ๋า หมอลำซิ่งเสียงวิหค มีพ่อจ๋านกพงศกร แล้วก็ป้าเหมย ดอกเหมยเพ็ญนภา เป็นผู้โตยั่ง เป็นหมอลำยั่ง แล้วก็มีหมอลำวิเชียร ชัยเลิศ แล้วก็มีหลายๆ คนมาเป็นผู้รับเชิญเทิงเวทีนะคะ แล้วก็อีหล่าน้อยก็ได้แต่งตัวในชุดสวยมาก ชุดนี้เป็นชุดจากลุงโต้งเป็นผู้นำส่ง ป้าเปิ้ลป้าที่สรรหามาให้ น้องใส่แล้ว พอเขาเห็นแวบๆ แต่โดนเติบแล้วล่ะ ลุงโต้งเคยโชว์ในเพจลุงโต้งมาหลายมื้อแล้ว คราวนี้คนก็ถามว่ายามใดอีหล่าน้อยสิใส่ชุดของลุงโต้งสักเทื่อ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไม่มีกลุ่มเปิดเนาะค่ะเนาะ การใส่ชุดแบบนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ใส่ ต้องดูที่โอกาสและก็เหมาะกับหน้างานพร้อมนะคะ ชุดต่างๆ นี่ฝ่ายคอสตูมเพิ่นสิเป็นผู้ดูแลว่างานอะไรจะใส่เมื่อไหร่ตามกาละและหน้างานด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็เป็นโอกาสดีเลย คือเป็นหมอลำซิ่ง อีหล่าเลยได้โอกาสใส่ชุดนี้ขึ้นมา สวยงามแฮง แต่ป้าผู้เพิ่นอันนี้ก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้เขาถืกใจพ่อจ๋าบ่เนาะ สวยค่ะ ไม่เป็นอะไร สวยงาม เพราะว่าจะเป็นเทคนิค เป็นความเก๋ไก๋อีกไปอีกแบบหนึ่ง อีหล่าใส่แล้วบ่น่าเกลียด ใส่แล้วน่ารัก เหมือนเซเลอร์มูนนะ คุณย่าว่า ถ้าเป็นกางเกงหน่อยก็สิเป็นเซเลอร์มูน คล้ายๆ ชุดเซเลอร์มูน สวยงามมาก แล้วน้องก็สวยมาก เมื่อคืนน้องสดใส ร้องเพลงได้จังซี่เลย คือน้องเอาอยู่ ทุกคนบอกเลยว่าอีหล่าเก่ง เก่งแฮง เก่งสมกับเป็นลูกพ่อสาวพ่อจ๋าเลย อีหล่าเอาอยู่ทุกเพลงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวอีหล่าแล้วที่ไฮไลท์ ไฮไลท์ขนคิงลุก <laughs> ไฮไลท์ก็คืออีหล่าร้องเพลงโลกของผึ้ง เหมือนที่เราคิดไว้ไม่มีผิดเลย ตอนนั้นเฮาเห็นพ่อจ๋าฝึกร้องเพลง ฝึกบอกลูกว่าตัวนี้ตัวนี้ ก็เลยเดากันว่าอาจสิเป็นเพลงนี่แหละ ที่เป็นโชว์ใหม่ แต่พ่อจ๋าบ่บอกว่าสิเป็นโชว์ใหม่ แต่เห็นพ่อจ๋าฝึกร้องกับลูก แล้วก็สอนลูกว่าตรงใดมันบ่ เสียงบ่ถึง ตรงใดผันเสียง หันเสียงบ่ออก พ่อจ๋าก็จะสอนลูก และในที่สุดออกมาอีหลีค่ะพี่น้องคะ โลกของผึ้ง ถือได้ว่าอีหล่าร้องเพลงม่วนแฮงแล้วก็ บอกได้เลยค่ะ ไฮไลท์แล้วไฮไลท์อีก อีหล่าคล้ายแม่ผึ้งเหลือเกิน หน้าตาบางช่วงบางช็อต มีคนหลายคนบอกว่าเหมือนมาก เหมือนอีหลี ครั้งนี้เหมือนจริงๆ ถ้าตัดเอาแต่ช่วงหน้าขนคิงลุกเด้อค่ะพี่น้อง น้องเหมือนมาก น้ำเสียงเหมือน เสียงแน่น เสียงดีแฮงพี่น้องค่ะ ขนาดร้องจบเพลงครั้งแรก ร้องม่วน ร้องได้อารมณ์มาก ตอนซ้อม ตอนขึ้นซ้อม เข้าใจว่าเป็นไวๆ แต่พอมาร้องจริงๆ พอลดความเร็วของจังหวะดนตรีลงจักหน่อย เพราะแฮง อีหล่าร้องม่วนแฮง ม่วนมาก ถ้าใครอยากดูเข้าไปดูในช่องพ่อจ๋านะคะ ไปพ่อจ๋าน่าจะเอาลง รอสักแป๊บหนึ่ง คือเพลงนี้เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ จะต้องให้เฉพาะผู้เพิ่นซื้อลิขสิทธิ์ออกมา ให้ไปติดตามดูตามเพจหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เพิ่นอาจจะเอาออกมาเผยแพร่ เพราะว่าน่าจะออกมาเผยแพร่แหละ อยากให้เอาออกมาเผยแพร่ เอาออกมาจากกลุ่มปิดให้ได้เห็นเนี่ยเด้อค่ะว่าน้องร้องดีขนาดไหน น้องได้ร้องได้ดีคักแฮงพี่น้องค่ะ ร้องได้ดีแล้วก็อารมณ์เพลง คือน้องทำได้ดี วางเสียงได้เหมาะ อารมณ์เพลงพอดีพอดี น้องบ่ได้เฮ็ดให้มัน บ่ได้ร้องให้มันเศร้าเกินไป แต่ก็ร้องแบบหวานๆ แล้วมันมีความหมาย และเพลงนี้เป็นเพลงที่พ่อจ๋าเคยบอกไว้ว่า มันเป็นเพลงที่เหมือนชีวิตของอีหล่า อีหล่าหาเงินเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า อีหล่าไม่ได้อิ่มแค่ตัว ทางครอบครัวก็อิ่มตาม นี่คือความหมายลึกๆ ที่มันเข้ากับชีวิตของน้องอ๊ะอายมาก เพลงนี้ไม่ใช่เป็นเพลงของแม่พุ่มพวงอย่างเดียวนะคะ น้องบ่ได้ร้องเพราะอย่างเดียว คือความหมายของทุกอย่าง เพลงนี้เป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตของอีหล่า เป็นเพลงที่ทำมาเพื่อจัดสรร เพื่อสิเล่าเรื่องชีวิตของอีหล่าเป็นแบบใด อีหล่ามาจากชีวิตที่มาจากป่ามัน แล้วก็มาทำงานเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เดี๋ยวนี้น่าสิเลี้ยงวง <laughs> เลี้ยงคนทั้งวงด้วยนะคะ ถ้าแม่น ถือว่าถ้าได้งานมาจากความปังของอีหล่าน้อย ก็หมายถึงอีหล่าก็ต้องเลี้ยงทุกคนเลยในวง แต่ไม่ได้เลี้ยงโดยตัวเลี้ยงโดยการให้งาน ให้เสียงวิหคได้งานหลาย แล้วก็เชื่อบ่คะพี่น้องคะ แค่พ่อจ๋าบ่ทันได้เปิดวงตั้งแต่มื้อนั้น เห็นพ่อจ๋าลงคลิปแล้วว่า มีคนมาจ้างวงหมอลำซิ่งแล้ว ปังบ่ปังก็คิดเบิ่งเอาว่า เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็ พ่อจ๋าเล่นคู่กับหมอลำดอกเหมยนะคะ พ่อจ๋าเล่นกับป้าเหมยบนเวที แต่คุณย่าคิดว่าอีหล่าน้อยน่าสิได้เข้าไปเสริมนำ เอาไปเป็นคนดึงคนเข้ามาเบิ่ง ดึงแขกเข้ามาเบิ่ง คุณย่าคิดว่าพ่อจ๋าน่าสิวางสเต็ปไว้แบบนี้ เพราะว่าการเปิดวงเอาอีหล่าขึ้นมานำนี่ก็หมายความว่าน้องก็ต้องอยู่ในสคริปต์ของหมอลำซิ่งนำคือกัน เฮาไปเบิ่งนะคะ เฮาไปเบิ่งภาพเล็กๆน้อยๆ ที่อีหล่าอยู่เทิงเวที แล้วไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง มีแต่งตัวเป็นดำดงด้วย ทั้งเป็นร้องเพลงพุ่มพวงแล้วก็เป็นดำดง แต่หนูบอกว่าหนูไม่ใช่ดำดง หนูเป็นดำแดด โอ้ย ไม่รู้ว่าจะอีหยังเซอร์ไพรส์ คุณย่าขอเป็นเซอร์ไพรส์แต่อีหล่าน้อยก็แล้วกัน ส่วนมากเขาก็เว้าแต่เรื่องอีหล่าน้อยเนาะ เป็นดำดงที่เป็นดำดงได้น่ารักแฮง คือเล่นได้พอดีแหมพี่น้อง ดื้อนิดๆ แต่ไม่ถึงกับแก่นเซี้ยว ดื้อเก่ง และที่แน่ๆ แกล้งพ่อจ๋าเหมือนเดิม <laughs> แกล้งพ่อจ๋าเหมือนเดิม ไปเอิ้นพ่อจ๋า เสียงเอิ้นพ่อจ๋า พ่อจ๋า เอิ้นหาพ่อ อันนี้แหละคือไฮไลท์ของ คือตรงที่เฮาฮักอีหล่าน้อย ถ้าไม่เห็นพ่อจ๋านี่ จะร้องเรียกทันทีเลย พ่อจ๋ามาอยู่ตรงหน้างานเนาะ อีหล่าก็สิเอิ้น แล้วก็ถ้าพ่อจ๋าขึ้นมาก่อนก็สิได้ยินเสียงแจ๋วแจ๋วของอีหล่าเอิ้นมาจากข้างล่างว่า พ่อ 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 อันนี้คือเฮาเห็นตลอดเลย มื้อคืนนี้เอิ้นหาพ่อจ๋า บอกว่าพ่อจ๋าไปกินเหล้าอยู่แถวไหน มา มาเดี๋ยวนี้ เบิ่งดู มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าเกลียดเด้พี่น้อง ลูกเอิ้นหาพ่อ ลูกคันเหลียวบ่เห็นหาพ่อ อีหล่าเอิ้นหาทันทีเลย <laughs> เป็นความเป็นตาฮักเป็นตาแพง เนี่ย คือความใสความซื่อของอ๊ะอาย บ่มีความลับ อย่าไปมีความลับกับอีหล่า อีหล่าเผยเบิด ไม่มีคำว่าความลับ เป็นนกแก้ว เป็นนกแก้วนก คนเอิ้นบอกว่าหยัง เว้าเป็น เป็นตาฮักกันนะ ป้าๆ เข้าไปนี่ โอ้ย เว้าเป็น เว้าเป็นบ่อยๆ เว้าบ่อยๆ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ